มาทำข้าวผัดจ๊อปูอร่อยๆกินกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ Bearzeed cooking กับช่วงพ่อครัวหัวไข่นะครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดจ๊อปูรสแซ่บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนของการตำพริกกับกระเทียมนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยแล้วก็พริกนะ ความเผ็ดนี่ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ อย่างผมก็จะใส่ไปประมาณสัก 6 เม็ดนะครับ เราก็ตำให้ได้ลักษณะหยาบๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ จากนั้นเราก็ตักพริกกับกระเทียมเนี่ยใส่ถ้วยพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการหั่นต้นหอมนะครับ อันนี้ต้นหอมหมีซื้อมาค่อนข้างหลายวันแล้วนะ มันก็จะมีบางใบเหี่ยวๆนะครับ เราก็เอาออกนะครับ เอาใบที่ใช้ได้เนี่ยมาทำอาหารนะ อันนี้จะเป็นพระเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือจ๊อปูนะครับ เราจะเอาจ๊อปูเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อนๆ ชิ้นหนึ่งจ๊อปูเนี่ยจะหั่นได้ประมาณ 4 ชิ้นเล็กๆนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบกินชิ้นที่ใหญ่กว่านี้นะ ก็สามารถหั่นให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ไม่ต้องหั่นเยอะเท่าผมก็ได้ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยจ๊อปูของเรา จากนั้นตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไป อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการทอดจ๊อปูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปผัดเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ ผมเคยลองแล้วนะ เวลาเอาไปทอดก่อนเนี่ยมันจะอร่อยกว่านะครับ เราก็ทำการทอดจ๊อปูนี่แหละครับ ทอดไปเรื่อยๆ แล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำมันตั้งพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำข้าวผัดกัน ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อย ตามด้วยตอกไข่ไก่ใส่ลงไป 2 ฟองครับ โห อันนี้ไข่ไก่เบอร์ 0นะครับ ลูกใหญ่มากๆเลย ดูไข่แดงสิครับ จากนั้นก็ทำการเกลี่ยๆไข่ไปให้ทั่วๆกระทะแบบนี้นะครับ รอจนไข่เซ็ตตัวสุกนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นค่อยใส่พริกกระเทียมตำลงไป ทำการผัดคลุกเคล้าพริกกับกระเทียมตำนะครับ โอ้โห จะบอกว่าขั้นตอนนี้ฉุนมากๆเลยนะครับ จามไปหลายรอบเชียว โอเคครับ เราก็ทำการผัดคั่วพริกกระเทียมแล้วก็ไข่นะครับ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปครับ วันนี้ผมทำเป็น 2 จาน 2 ที่นะครับ อันนี้เป็นปริมาณข้าวที่ผมใส่ลงไปนะครับ ประมาณ 4 ทัพพีนะครับ เป็นทัพพีย่อมๆนะครับ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำตาลทรายครับ ผงปรุงรสเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้สีของข้าวเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเสมอกันนะครับ จะกินจ๊อปูทอดแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็เบื่อใช่ไหมครับ เราก็เลยเอาจ๊อปูเนี่ยมาดัดแปลงทำเป็นข้าวผัดนะครับ ก็ได้เมนูแปลกใหม่แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่จ๊อปูทอดลงไป ตามด้วยต้นหอมหั่นนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ มีการเขย่ากระทะเล็กน้อยนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย ทำครั้งหนึ่งเนี่ยได้ถึง2จานเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูข้าวผัดจ๊อปูที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับลองทำตามดูเลยนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยหรือถ้าใครเคยทำกินแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ